หนึ่งรายการนะคะที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็มีโอกาสได้ออกมา ออกรายการด้วยใช่นะคะแล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องของ
ตอบกระทู้ อ๋อ
call center
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญแล้วก็เรียกร้องให้ทางรัฐบาลเนี่ยออกมา จัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ชี้แจงกระทู้สดนะคะรับปากว่าสภาจะแก้ปัญหาแก๊ง call center และยาเสพติดโดยบอกว่าไม่จบไม่เลิกแน่นอนค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะได้ตอบกระทู้ถามสดในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งถามโดยนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีกรณีการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลค่ะโดยระบุว่าปัญหาคอลเซ็นเตอร์เป็นปัญหาที่แพร่หลายในทุกที่ในประเทศรวมถึงทั่วโลกนะคะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้เร่งสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการแก้ไขปัญหาพร้อมร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านใช้รัฐบาลกับรัฐบาลนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกันค่ะและก็ยังมีการตั้งศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง บูรณาการการดำเนินงานรับแจ้งเหตุตรวจสอบระงับบัญชีซึ่งปัจจุบันนะคะสามารถระงับบัญชีม้าได้แล้วกว่า สองล้านบัญชีเลยค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มมาตรการการเปิดบัญชีธนาคารโดยจะคุมเข้มบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงพร้อมยกร่างพรก.ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพิ่มอำนาจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดความผิดผู้ที่นำข้อมูลประชาชนไปขายและกำหนดให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์และสถาบันการเงินนะครับร่วมรับผิดชอบต่อความเสียหายด้วยมีการคุมเข้มพื้นที่ชายแดนเกี่ยวข้องกับการที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ทำลายแหล่งส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ผิดกฎหมายประสานหน่วยงานต่างประเทศเพื่อบูรณาการแก้ปัญหาร่วมกันซึ่งมีระบบไตรภาคีทั้งจีนไทยและก็เมียนมาและยังมีการคัดกรองผู้ต้องสงสัยที่จับมานะครับพร้อมส่งตัวไปดำเนินการทางกฎหมาย และก็เก็บข้อมูลเพื่อติดตามเฝ้าระวังต่อไป นอกจากนี้ครับยังมีการสั่งตัดไฟหยุดส่งน้ำมันซึ่งเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนมีการใช้ไฟในการก่อสร้างลดลงพร้อมได้รับรายงานว่ากลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติปิดตัวและลดขนาดลงรวมทั้งพบการลักลอบนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยนะครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถจับกุมได้ สิบเจ็ด ครั้งรวม แปดพัน ลิตรครับ
และทั้งนี้นะคะท่านนายกนะคะก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดสระแก้ววันนี้ด้วยนะคะซึ่งท่านนะคะก็ลงไปติดตามคำสั่งการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดเสาส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะปราบปรามซิมบ็อกซ์จัดระเบียบผู้ซื้อผู้ให้บริการ license โทรคมนาคมค่ะมั่นใจนะคะว่าหากได้รับความร่วมมืออย่างบูรณาการก็จะทำให้ปัญหาหมดไปแน่นอนนะคะส่วนประเด็นประเด็นผู้มีอิทธิพลเบื้องหลังนะคะท่านนายกให้คำมั่นกับในสภานะคะว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังและขอให้มั่นใจนะคะว่าไม่ว่าใครถ้าทำผิดเรื่องดังกล่าวทำให้คนไทยเดือดร้อนจะจัดการอย่างเด็ดขาดและท่านนายกยังย้ำด้วยนะคะว่า ดิฉันเป็นนายกของคนไทย ต้องดูแลคนไทยก่อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เรื่องคอลเซ็นเตอร์และยาเสพติด ไม่จบไม่เลิกแน่นอนค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วประเทศต่างให้ความสนใจในการติดตามข่าวสารนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีมานานหลายปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงนี้แหละที่ว่าทางรัฐบาลเริ่มเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็มีมาตรการไม่ว่าจะเป็นตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตนะครับก็หวังว่าให้ประสบความสำเร็จกันครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ